We will make it at night, you and I.
เอาละฮะก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมนะWopLastNightนะครับอยู่ในMinecraft นะที่มีชื่อซีรีส์นี้ว่าMonster Rumble Arena Battle นะฮะก็คือการต่อสู้ระหว่าง Monster นะครับ ทีนี้ผมจะให้ทุกท่านได้ชมกับคู่แรกของเราไปก่อนเลยแล้วกันนะคู่แรกของเราวันนี้ก็เป็น Godzilla นะครับปะทะ Battra นะครับผม ยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ชนะ2ครั้งรวดก็คือ เอายังไงดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้มันสู้กันสัก5รอบแล้วกันนะ <coughs> ถ้าชนะรวดเลยก็นั่นแหละเอาเลย5รอบมาเริ่ม Godzilla จงออกมาณบัดนี้โอ้โห แล้วแบทราจงออกมา บวกกันแล้ว โอ้โหพ่นไฟแล้วครับก็อดซิลล่า ยังไงปล่อยแสงแล้วครับแบทรา เลือดยังเต็มโหเลือดลดแล้วเลือดลดแล้วโอ้แบทราจะตายแล้ว ยกที่หนึ่งโอ้โหยิงลำแสงครับยิงลำแสงทั้งคู่อ้าวเรียบร้อยครับ แบทรานะครับ 4นะฮะ1-0นะฮะเรียบร้อยเลยนะฮะยกที่2ครับ ยกที่2เริ่มได้ ตีแล้ว ยังไงครับกอซิลล่าโอ้โห แบทราครับ เรียบร้อย กอซิลล่าเป็น2-0ครับ 2-0 2-0แล้วนะ ราวที่3เริ่มได้ โอ้ กอซิลล่าเลือดลดแล้วครับโอ้โหโอ้โหแบทท่าก็โอ้โห ไม่โอ้โหปล่อยลำแสงโอ้ยโดนเรียบร้อย บึ้ม นะเป็น 3-0 เดี๋ยวผมลืมไอ้นี่เบาเสียงเอาเบาแล้วนี่ขนาดเบาแล้วเนี่ย สงสัยต้องปรับเสียงลงอีกนะเพราะว่ากลัวโตโฮแม่งเล่นช่องผมนะ เท่าไหร่แล้ว3รอบแล้วใช่ไหม รอบที่4ครับ ราโฟ ลัมเบิล ก็อดซิลล่าโอ้โหเอาไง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 ยังไงโอ้โหเรียบร้อยแบทท่าล้มไปอีกรอบ นะฮะ <laughs> มันจะออกกระโกงนิดนึงนะเพราะว่าก็อดซิลล่าเลือดมันไม่เพิ่มเลย นะ ก็เป็น G 4-0B นะ อุ้ย ตกน้ำเลย รอบสุดท้ายรอบที่5ลุย โอ้ยังไงครับ แบทด้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเลือดเลือด ก็อดซิลล่าเลือดจะโอ้เรียบร้อยครับหายไปแล้ว ผู้ชนะได้แก่ก็อดซิลล่า โอเคนะก็ ขอจบซีรีส์นี้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็จะมี part 2ฮะตอนต่อไปจะเป็นตัวอะไรเจอกันก็ต้องกดติดตามกันนะฮะ ไปแล้วนะครับ bye ทุกท่านนะโอ้โหแม่งไฟแม่งท่วมเลย โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดี เอาละครับผู้ชนะรอบนี้นะฮะก็คือก็อดซิลล่าครับแต่ว่าเราจะมีลองสู้แบบพิเศษดูครับว่าแบททราสัก2ตัวนี่ จะเป็นเท่าไหร่ จะก็อดซิลล่าจะตายเมื่อสู้กับเจ้าแบททรานี่กี่ตัวนะ1 2นะฮะ2ตัวมาแล้วโอ้ อ้าวอ้าวก็อดซิลล่ายังไง อ้าวอ้าวโอ้โอ้โอ้เรียบร้อยหายไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อยโอ้ โอเค เรามาทำอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะได้ไม่ เอาเปรียบก็อดซิลล่าเกินไปฮะเราก็เลยต้องเสกตัวใหม่มา ตัวใหม่ครับก็อดซิลล่า1ตัว แบทท่า3ตัว1 2 3โอ้โหโอ้มันโอ้โอ้โอ้ โอ้ เรียบร้อย1 ศพ2ศพ3ศพครับโอ้โหพี่ก๊อตนี่เรา สุดยอดมากฮะ ลองไปดูใหม่ฮะ คราวนี้แบทท่า4ตัวครับ ก็อดซิลล่า1ตัว1 2 3 4 โอ้โอ้ปล่อยลำแสงโอ้โหปล่อยกันมันเลย เอาละเอาละยังไงยังไงแบทท่ายังไงแบทท่า4ตัวจะไหวไหมกอซิลล่าตัวเดียว เรียบร้อยเรียบร้อยครับเก็บเรียบเลยครับพี่ก๊อตเรา โอ้โหโคตรโหดเลย นะ เมื่อกี้4เลยใช่ป่ะอันนี้ลอง5ดูบ้าง อ่ะลอง5ตัวอันนี้เป็น Oxygen Destroyer นะครับที่ทำลายกอซิลล่านะฮะ กอซิลล่า1ตัวแบทท่า เท่าไหร่นะ5นะรอบนี้5นะ1 2 3 4 5ไหวเปล่า5ตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห5ตัวลุมครับไหวไหมครับ ยังไงยังไง ยังไงพี่ก๊อตเรายังไงโอ้โหเลือดพี่ก๊อตเราจะตายแล้ว ยังไง3,000แล้ว ไม่น่าไหวนะฮะ โอ้เสร็จไปแล้วครับแบทท่า1ตัวหรือเปล่า เอาแล้วพี่ก๊อตเรา พี่ก๊อตเราไหวไหมฮะแบทท่า5ตัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระตุกครับค้างครับ เรียบร้อยครับตัวที่2หรือเปล่า เอาแล้วกอซิลล่าเหลือ 3,000ไม่ใช่สิเหลือกี่ตัววะเนี่ย แบทท่าเหลือ2ตัวครับไหวไหมครับ อ้าวเอาเรียบร้อยครับโอ้โห5ตัวก็เอาไม่อยู่นะโคตรโหดเลยฮะจังหวะนี้ ต่อไป กอซิลล่าฮะ1ตัวกับแบทท่า6ตัว อ่ะ เอาไป1 2 3 4 5 6ผมว่าไม่น่าไหวเลย มันอยู่กันไหวป่ะครับโอ้โห ระเบิดกันมันเลยตุ้มตั้มตุ้มตั้ม โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหแม่งโดนยิงทุกที่เลย เรียบร้อยแล้ว1ศพครับ2ศพครับ ยังไง3โอ้ มันโหดมาก ยังไง ยังไง4เอาอีก5อ้าวหมดแล้วเหรอโอเค โอ้เกือบตายครับ6ตัวนี่ถือว่า โหดอยู่นะ โอเค กอซิลล่า1ตัวครับตอนต่อไป7ตัวนะฮะ7ตัว1 2 3 4 5 6 7โหบินกันว่อนเลยเว้ย ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า โอ้ไหวเปล่า โอ้โอ้โอ้ ไหวเปล่า อ้าวยังไงยังไงโอ้โหไหม้กันเรียบร้อย เรียบร้อยครับกอซิลล่าจะตายแล้วจะไหวหรือเปล่าครับอ้าวเหลือตัวนี้ตัวเดียว เอาตัวนี้ ตัวนี้มันบั๊กหรือเปล่า น่าจะบั๊ก อ่ะเสกอัดหน้าตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะบั๊กนะ อ้าว Destroyer ทีนี้หายหมดเลยเหรอเป็นกรรมไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หกตัวนี่รู้สึกว่ามันจะเยอะไปป่ะ <laughs> สงสัยว่าไอ้7ตัวนี่มันจะเยอะเกินไปเปล่าเอางี้แล้วกันเอาใหม่อีกรอบหนึ่งอันหนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก แล้วก็7อย่างนี้ ใช่ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตายกันโคตรเร็วเลย แบทท่าตัวนี้เรียบร้อยครับจัดการได้โคตรเร็วมาก โอเคครับก็ ผมว่าลอง10ตัวเลยไหม10ตัวน่าจะไหวนะ10ตัวเดี๋ยวทำลายตัวนี้ก่อน มา1วางไม่ได้ วางไม่ได้ติด1ละ2 3เอ้ยเดี๋ยว5 6 7 8 9 10ค้างเลยครับถึงกับค้างกันเลยนะ10ตัว ผมว่าเกมคราชแน่เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.